ครับวันนี้เราจะมาเกาะเสม็ดแล้วเราก็มาเที่ยวที่ระยองแล้วผมก็ปิดเทอมแล้ว พ่อก็ลาพักร้อนมานะครับ อ่า ครับตอนนี้เราอยู่กันบนรถตู้ตู้ตู้นะครับ รถตู้จะพาเราไปที่ท่าเรือและเราจะตัดไปที่ตอนอยู่ท่าเรือและนั่งเรือนะครับ
ไม่อันตรายนะ
อย่ายิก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  ดูสปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ทอยู่ฝั่งนู้นอย่ายิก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  เย้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผม
เหรออันนี้ไงของเด็กนี่พอยังก่อน พอโย น้องนอนนี่พอ อ่ะแม่ใส่เสื้อก่อน โอ้โหมันใหญ่มากเลย
แล้วเดี๋ยวตัดไปตอนถึงเลยกลัวว่ะ โอเคนะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับ เกาะเสม็ด ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับเดี๋ยวถ้าเรือช้าจะเป็นสี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูระหว่างทางแต่ว่า ไอ้นี่อาจจะไม่ชัดนะครับไป นะครับ
Are you? It's okay?
นางยักษ์
Oh.
อันนี้นะ
น้ำส้มมาจากไหนอ่ะ
น้ำส้มเอามา
ค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะ
ที่เขา
ของหนูกับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ทะเลกัน โอเคครับ นะครับ เกมนะครับก็คือเราจะต้องยืนโต้คลื่นให้ได้นานที่สุดนะครับว่าใครล้มก็คือแพ้นะครับ
แข่งกับใครอ่ะ
แข่งกับไบค์นะครับ
โอ้โหสมศักดิ์ศรีมากครับ อ่ะไบร์ทมายืนคู่เลยมาเร็ว ยืนห้าม
เอาตรงที่น้ำ
อ่ะไบร์ทยืนกอดอก ห้ามเอามือเท้า รอขึ้น ยักษ์สึนามิมา
มาแล้ว
โอ้ปุ๊บ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไหนว่างได้ยังอ่ะ
เอาเหรียญนะครับโยนลงหลุมตรงนู้นนะครับอ่ะเดี๋ยวจะโยนให้ดู สาม มาถึงก็เข้าเลย โอ้โหจับสองเข้า สาม เย้ รอบนี้ก็ชนะหนึ่งลูก นะครับ อ่ะ
เออ งั้นร้อนร้อนก็คืออันเดียวมีแต่
โอเคครับอันนี้ก็คือบรรยากาศกลางคืนนะแล้วก็เดี๋ยวตอนสองทุ่มครึ่งจะมีแสดงดอกไม้ไฟแล้วผมก็ไปซื้อมาอันนี้มันอาจจะแพงหน่อยเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็คือหกสิบบาท
อ่ะลองเล่นให้ดูดิ
โอเคครับ
แซว
เจ็บว่ะ นะ ไม่อย่างนี้ดีกว่า จับ
อ่า อืม
อ่าวันนี้เราจะมายิงอันนี้แล้วเราก็จะมาแข่ง ยิงว่าใครจะยิงได้ไกลกว่ากันกับพ่อเพชรนะครับ ปกติขอให้ยิงสูงอันนี้มาเล่นยิงไกลโอ้โห คนละเรื่องละ โอ้โห
อันนี้สูงอย่างเดียวแต่ไม่ไกลอ่ะ เอาใหม่
โอเค
อันนี้ให้ให้แก้ตัวนะ
ฉันเจ็บครั้งนี้ฉันมีเธอเป็นดัง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวนับก่อนนะ
กี่เมตรวะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเมตร
โอ้ my ก็ถึงตาพ่อเพชรแล้วนะมา โอ้โห แพ้แน่
ไหน นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ของยอนเมื่อกี้อยู่ตรงไหนอะ
อ่าแป๊บนึงนะครับ ผมอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ปะ อันนี้ปะ
เออ
โอ้เท่ากัน
อ้าวเท่ากันนะครับ
รอยนะครับ ตรงนี้นะพี่คือผมกันเวลาพี่ลงน้ำไปแล้วแว่นมันหลุดนะครับ มันจะ
เอาไว้ตรงกระเป๋าสีเขียวอะค่ะ ค่ะ
ไปไปไป
แล้วน่าจะหมด เมื่อกี้ก็แจ้งว่าเด็กมาห้าคนมาหก
พ่อต้องไปที่นู่นก่อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปมา สภาพ
ดำมา
สนุกเหนื่อย
เหนื่อย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนละ
เกาะที่สองมีอีกสองเกาะนะครับ อ่า เกาะเกาะแรกมันจะไม่มีมหาสมุทรมันจะ ไม่มีหาดให้นั่งแบบนี้ นะครับเกาะนู้นมันจะเป็นแบบให้ดำน้ำดูปลา เห็นปะการังเห็นเม่นทะเลนี่ ว่ายขี้หดเลย
กลัวเหรอ
อืม มันมันมีพิษนะ
อืม
อุ้ย
อืม
อันนี้แรง
อะไรเนี่ยยอน
กำแพง
อืม
สองชั้น
อันนี้กำลังคิดถึงอะไร
ดักน้ำ ไม่ได้คิดถึงอะไร
หมายถึงว่าป้องกันอะไรยังไง
อยากดูว่า น้ำมันจะเข้ามาถึงเมืองถ้าขุดตรงนี้ไว้ได้ไหม
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าน้ำทะเลขึ้นมานะ
ใช่ มันจะทำลายได้ไหมล่ะ
อืม ดูน้ำ
อยากรู้
จะกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ วันนี้ได้เจอเพื่อนอีก แต่วันนี้วันเกิดหนูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันวันว่าเค้กของหนูจะเป็นไงบ้างคะ ไปดูกันเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เดี๋ยวมันบานนะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to bye.